สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องทำเองกินเองเมนูบ้านๆนะครับผม เมนูวันนี้ครับผม พาทุกคนมากิน ส้มตำครับผม ตำไทยครับ ในสวนหลังบ้านอากาศเย็นๆเลยครับ ช่วงบ่ายๆก็ผักกับก็มีครับ มีผักบุ้ง มีกระหล่ำครับผม มีผักสลัดแล้วก็ แตงกวาครับผม มีลูกชิ้นทอดแล้วก็แคบไก่ครับผม มาครับท่านผู้ชมครับ มาเลยครับ บ่ายๆครับผมมาทานส้มตำด้วยกันครับผม มาครับทุกคน อืม แซ่บๆเหมือนเดิมครับผม วันนี้จัดคนเดียวแล้วครับ อืม แมงวัน ผักสลัดสดๆเลยครับ ลองแคบไก่เลยครับ อืม แคบไก่ไม่กรอบแล้ว ชวนน้องกายแล้วไม่มาครับวันนี้ บอกกินข้าวแล้ว จัดคนเดียวเลยครับ อืม ตอนนี้ไมค์เสียครับ ยังไม่ได้สั่งไมค์มาครับ ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับผม ถ้ามันไม่ชัดยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ หนึ่งร้อย ซับสไครบ์นะครับผม <laughs> ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมช่องทำเองกินเองเมนูบ้านๆนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ กดติดตามนะครับผม ทางช่องนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อย ซับสไครบ์แล้วครับ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามของทุกคนนะครับ แซ่บๆเลยครับทุกคน ผักสลัดสดๆครับ เข้ากับบรรยากาศบ่ายๆเลยครับผม ส้มตำ อืม เผ็ดพอได้เหมือนกันครับเนี่ย เสียงจะอาจจะไม่ชัดนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ พอดีไมค์ผมเสีย โอ้เผ็ดพอได้เหมือนกันครับ เห็นผักสลัดแล้วนึก นึกถึงขนมจีบ ผมมีร้านขนมจีบ เจ้าประจำอยู่ครับอยู่ในตัวเมืองครับเดี๋ยววัน วันหน้าถ้าผมไปนะครับ ผมจะรีวิว ร้านขนมจีบร้านนี้ครับผมไปที่ครั้งไหนนี่ผมจะซื้อกินตลอดน้ำจิ้มอร่อยแล้วก็แกทำอร่อยมีป้าแกขาย ข้างทางด้วยนะครับ อร่อยมากครับไปทุกครั้งผมจะซื้อซื้อกินตลอดนะครับผม กินกับผักสลัดนี่โหเข้ากันเลยครับ คลิปนี้เน้นผักครับท่านผู้ชม เคี้ยวผักมันเลยครับ โอ้โห เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย กวาดใบมะม่วงเสร็จก็ จัดส้มตำ เข้ากับบรรยากาศ ยามบ่ายๆ สุดยอด โอ้ เผ็ดพอได้เหมือนกันครับ ตำไทย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากทุกคนไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม <coughs> เมนูตำไทยครับ สวนหลังบ้านเหมือนเดิมครับผม <laughs> เน้นผักครับคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่องทำเองกินเองเมนูบ้านๆนะครับผม ก็ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนะครับผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ